โรงเรียนบ้านหนองปรือ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือนางสุรพีอุปโท โรงเรียนบ้านหนองปรือได้จัดทำโครงการต้นกล้ามวยไทยในสถานศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพท.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อ เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ เจ็ดจุดสาม ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษ และซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติที่มีเอกลักษณ์ สืบทอดมายาวนาน และเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์และเผยแพร่ การจัดการเรียนรู้มวยไทยในสถานศึกษา จึงเป็นแนวทางในการสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ส่งเสริมทักษะการออกกำลังกาย เสริมสร้างระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และความสามัคคีในหมู่คณะ อีกทั้งยังสามารถพัฒนาเป็นกิจกรรมสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและสถานศึกษา วัตถุประสงค์ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานศิลปะมวยไทยในสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะเบื้องต้นในการฝึกมวยไทย เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย ความแข็งแรง ความอดทน และมีสุขภาพดี เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และความมีน้ำใจนักกีฬา เพื่อเป็นแนวทางในการต่อยอดสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬา และสร้างชื่อเสียงแก่ตนเองและสถานศึกษา เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปรือจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและทักษะเบื้องต้นเกี่ยวกับศิลปะมวยไทย มีความภาคภูมิใจเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์มวยไทย วิธีดำเนินงาน โรงเรียนบูรณาการมวยไทยในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมชุมนุมชมรมร่วมมือกับครูผู้ฝึกและปราชญ์ท้องถิ่น โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นำแผนสู่การปฏิบัติ นักเรียนได้เรียนรู้ท่าพื้นฐานมวยไทย ตั้งแต่การไหว้ครู การออกหมัด เท้า เข่า ศอก รวมถึงการฝึกซ้อมตามตารางกิจกรรมที่กำหนดไว้ โดยมีครูผู้ฝึกคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด โรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันชกมวยไทย ในโครงการต้นกล้ามวยไทยดังต่อไปนี้ โครงการต้นกล้ามวยไทยครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่ กิจกรรมวันลอยกระทง และกิจกรรมวันสงกรานต์ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเบิกไพร กิจกรรมวิ่งมาราธอนครั้งที่ สามสิบเจ็ด จัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง การแสดงคีตะมวยไทย เปิดงานซอฟต์พาวเวอร์ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเบิกไพร และที่สำคัญได้เข้าแข่งขันการร่ายรำไหว้ครูมวยไทย ในโครงการต้นกล้ามวยไทยครั้งที่สาม ชิงถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง โรงเรียนมีการติดตามและประเมินผลอย่างใกล้ชิด ตรวจสอบพัฒนาการทั้งด้านทักษะ ความแข็งแรง วินัย และน้ำใจนักกีฬา บางกิจกรรมมีการจัดแข่งขันเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถจริง เพื่อสร้างความมั่นใจและเรียนรู้การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนนำข้อเสนอแนะมาปรับวิธีการสอน เพิ่มกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่นการแสดงมวยไทยในงานวัฒนธรรม และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนอื่น เพื่อยกระดับโครงการให้ดียิ่งขึ้น รูปแบบเทคนิคที่ทำให้เกิดความสำเร็จ โรงเรียนบูรณาการมวยไทยเข้ากับรายวิชาพละศึกษา ศิลปะ วัฒนธรรม และกิจกรรมชุมนุม นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และปราชญ์ท้องถิ่นมีส่วนร่วม โรงเรียนเปิดพื้นที่ให้นักเรียนได้แสดงออกมวยไทยในงานสำคัญต่างๆ การเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ โรงเรียนขยายกิจกรรมต้นกล้ามวยไทย สู่ทุกระดับชั้น และสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนใกล้เคียง พัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นมวยไทย เพื่อใช้ในการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ จัดทำสื่อดิจิทัล เพื่อเผยแพร่ความรู้มวยไทยสู่ชุมชนและสังคมออนไลน์ โครงการต้นกล้ามวยไทยในสถานศึกษา ไม่เพียงแต่สร้างทักษะด้านกีฬา แต่ยังสร้างรากฐานแห่งความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สืบสานศิลปะมวยไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยสืบไป